สวัสดีนะคะ สวัสดีทุกท่านนะคะ กลับมาพบช่องคเณชาพันล้านนะคะ วันนี้นะคะเราก็จะทำการเปิดดวงประจำเดือนมิถุนาของสาวกที่เกิดวันเสาร์นะคะ อย่าลืมนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe จะได้ไม่พลาดคลิปดีๆ คลิปสำคัญนะคะ แต่ถ้าใครอยากดูดวงแบบรายสัปดาห์นะคะ เน้นย้ำว่าฟรีทุกวันจันทร์เวลา 19.00 น.นะคะ เข้าเพจดูดวงกับคเณชาพลันหน้าเพจจะเป็นแบบนี้แบบนี้นะจ๊ะ เป็นไงมั่งคะพฤษภาคนเกิดวันเสาร์ก็ยิ้มรับทรัพย์กันพอสมควรนะ inbox มาขอบคุณอาจารย์หลังไมค์กันค่อนข้างเยอะไม่ว่าจะเป็นแนวทางตรงหรือว่าแนวทางไปกลับหรือว่ารูปเทพนะคะ เขาเรียกว่าธูปเลข <laughs> เป็นรูปเทพแล้วธูปเลขนะจ๊ะก็ยังพอเข้ากับเขาบ้างเนาะ วันนี้นะคะเราจะใช้ไพ่ทั้งหมด5ใบนะคะเป็นตัวแทนของผู้ที่เกิดวันเสาร์เดี๋ยวมาดูนะคะว่าครูบาอาจารย์ท่านจะบอกอะไรท่านหรือเปล่านะคะ วันเสาร์ใบแรกค่ะที่นี่นะคะเราดูดวงกันแบบคันที่นะคะบ้านๆสบายๆนะคะแต่แฝงไปด้วยความแม่นแล้วก็สาระค่อนข้างสูงมากนะคะอวยตัวเองก็มาหนึ่งแล้วจ้า โอเคค่ะนี่ได้ไพ่เรียบร้อยแล้ว พร้อมนะจ๊ะสาวกที่เกิดวันเสาร์ใบแรกจ้า เด็กหนุ่มถือไม้เท้าช่วงนี้รู้สึกคนได้ไพ่นี้เยอะมากเลยโอ้3เหรียญก็ไม่ธรรมดานะ โอ้9ถ้วย BJ นะคะหรือว่าราชินีพระจันทร์นะจ๊ะ อีกใบหนึ่งอะไรดีนะ โอ้โหก็ถือว่าโอเคนะคะควีนถือเหรียญนะคะ จากไพ่5ใบนี้นะคะคะแนนเต็ม10นะคะคะแนนเต็ม10คนที่เกิดวันเสาร์คูณเอาไป 6.5 คะแนนจ้า ก็ถือว่าเป็นไพ่ที่ดีในระดับหนึ่งพอสมควรนะคะแต่สิ่งหนึ่งที่จะต้องเอื้อนเอ่ยคนที่เกิดวันเสาร์ให้รับรู้รับชมแล้วก็รับฟังนะคะคือท่านได้ไพ่ BJ คือตัวนี้ ไพ่ BJ ตัวนี้นะคะเดี๋ยวเรามาอ่านหน้าไพ่กันเลยดีกว่าเนาะจะได้ไม่ต้องเสียเวลานะคะไพ่ BJ ตัวนี้นะคะคือไพ่ของการที่คุณพยายามรักษาศีล5ศีล8พยายามอยู่ในช่วงทำนองคองธรรมนะคะแสดงว่าไพ่ตัวนี้เกิดขึ้น มันส่งผลให้คนที่เกิดวันเสาร์มีสิ่งยั่วยุไม่ว่าจะเป็นในลักษณะรักโลภโกรธหลงหรือว่าในลักษณะของการที่บริหารเสน่ห์อาจจะมีในลักษณะของมือที่3ที่2ที่4แต่ไม่ใช่ว่าแฟนท่านมีแต่ท่านเองสิจะพอไปผอยเผลอ ส่งเสน่ห์ให้กับคนนั้นคนนี้นะคะแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นไพ่ BJ ขึ้นมาเตือนสติแล้วพยายามอยู่กับร่องอยู่กับรอยพยายามอยู่ในลักษณะของการทำนองคองธรรมอยู่ในลักษณะของการรักษาศีลบอกได้เลยนะคะว่าคุณรักษาศีลรักษาสัจจวาจาคุณจะได้ไพ่ควีนถือเหรียญส่งผลให้เป็นไพ่ของการถือเงินถือทองค่ะ ไพ่ควีนถือเหรียญนี้นะคะ เป็นไพ่ของการที่ตัวคุณเองจะทำอะไรก็มักจะมีเงินมีทองเข้ามาเอื้อเข้ามาหนุนในดวงชะตาของชีวิตของคุณเอง ต่อให้มีรายรับ ต่อให้มีรายจ่ายเยอะขนาดไหน แต่รายรับก็มีมากพอจ่ายนะคะ บอกได้เลยว่าถ้าท่านกังวลเกี่ยวกับเรื่องการเงินตอบเลยว่าไม่ต้องกังวลค่ะ เพราะที่ผ่านมาคนที่เกิดวันเสาร์มีความกังวลค่อนข้างสูงมากเมื่อ 2-3 เดือนที่แล้วนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเศรษฐกิจการค้าขายอาจจะยังไม่คงที่คงวา แต่ถ้าได้ไพ่สามเหรียญนี้นะคะ บอกได้เลยว่ามิถุนายนนี้ยิ้มแน่นอนค่ะ ปลอดภัยหายห่วง ไพ่สามเหรียญนี้นะคะ คือไพ่ของการเงินนะคะกำลังจะโฟไปทิศทางที่ดีขึ้นมากๆเลยนะคะ รู้แล้วว่าเป็นเดือนของการเงินขึ้นก็ต้องน้ำขึ้นก็ต้องรีบตักนะจ๊ะ อย่าลืมนะคะ น้ำขึ้นให้รีบตักเนาะ และที่สำคัญนะคะที่ผ่านมาอย่างที่บอกว่าคนเกิดวันเสาร์ด้วยพื้นฐานเดิม เป็นคนที่โคตรตะละอดทนอดกลั้น เป็นคนเนี่ยกัดปากตีนถีบมาก เป็นคนนี้ที่ยอมหนักก็เอาเบาก็สู้นะคะ มันเลยส่งผลให้คุณได้ไพ่9ถ้วย ไพ่9ถ้วยคือไพ่ของการเป็นเศรษฐีนีมีความเป็นอยู่ที่สุขสบายมากยิ่งขึ้น เมื่อก่อนจะกินข้าวจานหนึ่งทีคำนวณและถ้าเรากินข้าวบวกน้ำบวกขนมด้วยบวกตรงนี้ตัวนี้มันจะกี่บาท แต่พอเข้ามิถุนาปุ๊บสั่งกระจายจ้ะ เพราะว่าการเงินขึ้นแล้ว ใช้จ่ายก็ได้อยู่ก็มีเงินนะคะจะแคร์อะไร แต่รักษาศีลต้องยังคงอยู่นะ และทั้งนี้ทั้งนั้นนะคะ ถ้าคนที่เกิดวันเสาร์เดือนมิถุนายนนี้มีโอกาสที่ได้จับจองอาชีพเสริม หรือมีคนมาเสนออาชีพเสริมให้กับตัวท่านเอง กรุณาเปิดใจนิดนึง เพราะเงินมันเป็นเงินแบบ cover คือเงินเข้ามาทุกทิศทุกสารทาง แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นยังเป็นในลักษณะก้อนเล็ก เช่นอยากได้หมื่นอาจจะเข้ามา 9,000 8,000 7,000 แต่ก็เกือบเกือบหมื่น อยากได้ล้านเงินอาจจะเข้ามา 7-8 แสน และที่สำคัญมันเป็นไพ่ของการเรียนรู้ที่จะต้องเปิดกว้างในการทำงานหรืออาชีพเสริม จากไพ่ทั้งหมดทั้งมวลนะคะ เลยการันตีได้เลยนะคะ ว่าคนเกิดวันเสาร์เงินมาค้าขายคล่องความเป็นอยู่ที่ดีขึ้น แต่ทั้งน้อยทั้งนี้ทั้งนั้นต้องรักษาสัจจวาจานะคะ เน้นย้ำสัจจวาจาคือสิ่งที่ดีที่สุด สำหรับ signature ในการทำบุญสำหรับคนที่เกิดวันเสาร์นะคะ ก็ทำบุญเกี่ยวกับพวกค่าน้ำค่าไฟการชำระหนี้สงฆ์นะคะ หรือมูลนิธิต่างๆนานาที่ขาดแคลนในเครื่องอุปโภคบริโภคตรงนี้สามารถ support ได้นะคะ แล้วก็อย่าลืมอนุโมทนาบุญสาธุกันด้วยนะคะ ส่วนแนวทางความรวยนะคะ มาในเรื่องงานมากกว่าเรื่องโชคลาภแต่ถามว่าตอบตรงๆว่ามีไหมตอบตรงๆเลยค่ะว่ามีแน่นอนฟันธง 1,000,000% จ้าแต่ถามว่าจะซื้อเลขอะไรเลขอยู่ใกล้ตัวท่าน ขึ้นอยู่ที่ท่านจะจับจ่ายใช้สอยตรงไหนหรือเปล่านะคะ ก็ผ่านพ้นไปแล้วนะคะสำหรับผู้ที่เกิดวันเสาร์ก็ขอให้ท่านมีความสุขในเดือนมิถุนา Happy Family ยิ้มรับโชครับทรัพย์กันนะจ๊ะสวัสดีค่ะ